สวัสดีจ้าเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องจังหวัดของเรานะคะ จังหวัดของเราก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เรียนรู้เรื่องไปแล้วสามวันนะคะ วันนี้วันที่สี่นะคะ ก็คือสถานที่สำคัญนะคะของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีอะไรบ้าง ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ก็จะเป็นวัดนะคะ จะมีวัดดอยสุเทพนะคะ ดอยสุเทพ เป็นสีนะคะ ตามคำขวัญของเรานะคะ แล้วก็จะมีหอคำหลวงนะคะ หอคำหลวงก็อยู่ที่สวนราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็จะมีวัดต่างๆนะคะ เช่น วัดเจดีย์หลวงนะคะ วัดพระสิงห์ แล้วก็จะมีสวนบวกหาดนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ ให้ให้คนในเชียงใหม่ไปนั่งผ่อนคลายนะคะ กับครอบครัวนะคะ แต่ก็ยังมีอีกเยอะแยะนะคะ ที่เป็นสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เด็กๆก็สามารถ บอกคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวนะคะ ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็มีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ ว่าสถานที่สำคัญต่างๆ ให้ความสุข กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองด้วย วันนี้นะคะ เราเรียนรู้แล้วนะคะ ว่าสถานที่สำคัญในจังหวัดของเรามีอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆเช่นเดิมนะคะ เด็กๆก็ทำตามคำสั่งที่คุณครูเขียนไว้ที่ใบงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย